สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับปั่นจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันของ Triumph Trident นะครับสีดำเทารุ่นปีผลิตปี 2021 จดทะเบียนปี 2021 ตรงรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรถตัวจริงกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับรถตัวจริงนะครับสภาพสวยใสใหม่กริบเลยนะครับเลขไมล์ใช้งานอยู่ 1,040 โลแท้ๆเลยนะครับรถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับสภาพแบบนี้นะครับเลขไมล์แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับท่านใดที่มองหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับทางร้านขอนำเสนอในราคาพิเศษสุดๆไปเลยนะครับ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทได้ทั้งสดและผ่อนนะครับคันนี้เงินดาวใช้อยู่ที่ 14,900 บาทส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนนะผมจะลงไว้ทางเพจร้านนะครับชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 ฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านใดสนใจอยากจะออกรถเอกสารที่ต้องใช้ไม่ยุ่งยากนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันเลยครับ คันนี้นะครับกุญแจ2ดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ครบเลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ